เอาเลยฮะสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะฮะและมาพบกับผมนะฮะนานี้ <laughs> ในวันนี้เราจะมา Review นะฮะน้องลาปลาชนั่นเองนะฮะอ่านถูกป่ะลาปลาชป่ะน้องลาปาชนะฮะนี่ลาปาชนะฮะหรือจะเรียกว่าน้องราปาก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ตัวละครตัวนี้หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันเก่งหรือเปล่าครับมันแรงไหมมันน่าเปิดหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับซึ่งตัวละครน้องเขาเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ Rocket Launcher นั่นเองนะฮะโอ้โหเห็นตัวขนาดนี้ได้แบกบาซูก้ายิงเลยเหรอวะ <laughs> การ burst หรือ skill ulti นะก็สามารถเปลี่ยนเป็น beam ยิงเลเซอร์ได้เป็นกันดั้มเลยใช่ไหมแล้วมันแรงไหมพี่มันแรงครับแรงมากๆด้วยนะก่อนอื่นเลยว่ามันแรงเท่าไหร่นะฮะแรงพอจะน่าเปิดหรือเปล่ามาดูนี่ดีกว่า skill แรกนะฮะเป็น skill หนึ่งนะก็คือจะติดตัวเลยนะฮะเปิดใช้งานเมื่อโจมตีด้วยการชาร์จเต็มนะฮะส่งผลกับตัวเองนะส่งผลยังไงโดยมันสามารถสะสม stat นะฮะเป็น5ครั้งนะครับ5ครั้งนี้อยู่ใน5วิแต่ข้อดีของ5วินี้นะครับมันไม่ใช่แค่บอกว่าเอ้ยยิงครบ5ครั้งแล้วมันจะนับ5 4 3 2ไม่ใช่ฮะถ้าคุณยิงไปเรื่อยๆไอ้5วินี้ก็จะอยู่ยันถาวรนะจบเกมจบด่านกันเลยทีเดียวเชียวก็คือไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบว่ารอนับ cooldown นะฮะก็คือสามารถยิงได้เรื่อยๆเรื่อยๆถ้าน้องเขายังเก็บ stat ได้อยู่นะskill 2ก็เป็นติดตัวเหมือนกันนะครับก็คือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อยิงนัดสุดท้ายเสร็จนะฮะก็คือยิงทั้งหมด6นัดนะฮะเราก็จะได้ความเสียหายพวกนี้เข้ามาด้วยนะฮะถามว่าดีไหมสำหรับผมถือว่ามันยังเฉยๆนะ skill 2มันยังเฉยๆนะเพราะมันต้องยิงทั้งหมด6นัดนะครับ skill 3นะถือว่าจะเป็น skill OP ของน้องเลยก็ได้นะเป็น skill เก่งของน้องเลยนะฮะก็คือลาปาสเนี่ยหรือไม่ก็น้องลาปา <laughs> น้องลาปาเนี่ยนะฮะก็จะสามารถนะเปลี่ยนจากปืน rocket launcher นะครับเป็น beam ยิงแสงเลเซอร์ไปได้โอ้ยคือโคตรเท่และแรงมากบอกเลยคือ damage สูงสุดอยู่ที่600นะตอนนี้ที่ผมอัพถึงนะถ้าอัพไปมากกว่านี้ก็จะแรงยิ่งกว่านี้นะครับก็จะอยู่ได้ประมาณ5วิเนาะก็สามารถยิงได้5วินะครับและถ้าเรามี skill หนึ่งนะที่เก็บ stat ได้เต็ม5อยู่ด้วยนะฮะก็จะบวก damage ตรงนี้เข้าไปอีกง่ายคือเขาเกิดมาเป็นสาย damage นั่นเองนะครับซึ่งมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียตามนี้ข้อดีที่ผมลองเล่นเนี่ยคือน้องเป็นคนที่เคลียร์มอนได้ไวมากครับไม่ว่าจะเล่นด่านบอสหรือว่าด่านสกัดกั้นต่างๆนะที่มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรห้ามบอสวิ่งเข้า area เนี้ยคือน้องเขากั้นได้ดีมากครับมันคือยิงจีไปแบบมอนตายแบบตายเรียบนะฮะส่วนยิงบอสดีไหมถือว่าดีในระดับหนึ่งนะฮะก็คือถ้าบอสโดนจีแค่ตัวเดียวคือเลือดบอสไหลเป็นน้ำเลยด้วย <laughs> ไหลแบบโอ้โหปื๊ดเลยแต่ข้อเสียน้องเขามีนะครับอันดับแรกเลยคือน้องไม่มี skill buff เพื่อนตรงนี้แหละที่สำคัญมากนะน้องไม่มี skill buff เพื่อนนะฮะทุก skill ที่พูดมานี้ไม่มี skill ไหน buff เพื่อนเลยมีแต่ buff ตัวเองล้วนๆเพราะเป็น burst 3ที่เราต้องถวายทุกอย่างถวาย buff ทุกอย่างเพื่อให้น้องเขาได้ใช้และเฉิดฉายนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครคิดจะเปิดน้องเขาเนี่ยนะฮะก็ต้องดูก่อนว่าคุณอวยไหมนะฮะชอบน้องเขามากแค่ไหนแต่ skill น้องเท่มากอันนี้เขาบอกเท่มากๆ <laughs> ถ้าคุณมีสกาเลตอยู่แล้วถ้าคุณมีสโนอยู่แล้วนะครับตัวนี้ข้ามก็ได้นะครับถึงความคุ้มค่าของเขาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อนละกันว่าน้องเขาเมื่อลงด่านแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วฮะมาดูกันนะครับว่าน้องลาปลาซของเรานะครับว่าเขาจะทำ damage ได้ดีแค่ไหนนะฮะดูจากที่เขาชาร์จยิงถือว่าเข้าแรงอยู่นะเห็นไหม คือดอกละเกือบ 20,000 50,000 เอาโอเค volume ulti ไปก่อนนะ มา
事業の妨害要因を
ชาร์จเล็งชาร์จเล็ง <laughs> มาดูกันดีกว่านี่มาแล้วลาปลาซของเราชาร์จ ยิงไปลูก แบมโอ้ย <laughs> คือเขาเป็นคนที่เคลียร์มอนได้ไวมากๆนะฮะแล้วก็แลกมาด้วยกับความแหลกนั่นเอง <laughs> คือแรงเว้ยช้าเดี๋ยวนี่มาดู น้องเฮมกด ulti ไปแบมนะฮะนี่ชาร์จยิงใกล้ๆดอกละ 30,000นะฮะ คือชาร์จยิงแรงมากจริงนะคีด้วยโคตรแรงคราวนี้เรามาดู damage นะครับนี่คือ damage นะของน้องราปาสนะฮะนี่ก็คือตัวเองยังไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่โดนเพื่อนแย่งยิงหมด <laughs> มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าน้องก็เคลียร์มอนเป็นไงแบมก็ให้ ชาร์จก็คือถ้ามอนมาอยู่ด้านหน้าเนี่ยน้องเคลียร์ไวมาก แต่ถ้าเริ่มไกลเนี่ยเริ่มจะยิงไม่ค่อยโดนแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้อัพ skill หนึ่งเยอะแค่ไหนนะเพราะมันจะเป็นวงกว้าง
事業の妨害要因。
นะฮะ เนี่ยชาร์จยิงจี้ไปจี้ไปจี้ไป <laughs> เดี๋ยว ยังไม่หมดเลยโอ้ใช้เวลานานอยู่นะในการยิง beam นะฮะ แบม ลดเท่าไหร่เท่าไหร่ ดอกละหมื่นไม่คีนะ มันจะมีปัญหาเรื่องการเคลียร์มอนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าแบบเป็นมอนแบบเยอะๆบินว่อนเป็นแมงวันนี่น้องลาปานี่
ハイリスクハイリターン。
เก่งมากฮะ damage ก็ถือว่าอยู่ต้นๆนะครับเป็นตัวแบกให้กับทีมได้ เป็นตัวแบกให้กับทีมได้นะไม่มีปัญหาแน่นอนครับกับน้องลาปาเอ้ยลาปาส <laughs> นะฮะมาดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็เลงไปฮะลาปาเลงไปอีกหนึ่งทีเลงไปอีกหนึ่งทีลากหัวเขามาวามเข้าให้แบมเข้าให้ แบม มาเลยฮะวอรุ่มกด ulti ไปทีหนึ่งตามมาด้วย
事業の妨害要因。
ลืมชื่อขอโทษ <laughs> ขอโทษฉันลืมชื่อมาแล้วน้องราปาสชาร์จ beam แล้วก็ ยิง <laughs> โอ้ยกระตุกเลยกู <laughs> บอกเลยนะใครโทรศัพท์แบบไม่ค่อยไหวนี่คืออาจจะค้างเลยก็ได้นะฮะ ชาร์จยิงเข้าไป บอสโผล่แล้วฮะบอสโผล่ไม่เป็นไรเล่นในตัวนี้ก่อน เล่นไปอีกหนึ่งที skill น้องเท่มากฮะมาแล้ว ปลดปล่อย skill Privacy แบม ชาร์จให้ราปาดอกก็ 30,000 แรงเกินไปหรือเปล่าครับพี่ ชาร์จเลยชาร์จเลย แบม ยิงเข้าไปอันนี้ปลด auto อยู่นะฮะ ชาร์จ แบมดู damage ดู damage ผู้ชม ไหลเป็นน้ำโอ้ my god มอนบอกกูตายแล้วไม่ต้องยิงกูก็ได้ <laughs> โอ้โห ชาร์จไกลๆชาร์จไกลๆเฮ้ยเฮ้ยน้องโดนน้องโดน เปลี่ยนมุมยิงบ้างดีกว่า ซัดไปดอกละหมื่นแบบไม่ critical นะฮะตอนนี้เรามี buff ให้น้องลาปาแล้วฮะชาร์จยิงดอกเท่าไหร่แบม 28,000แบม 21,000ไม่ขี้ โคตรแรง <laughs> สรุปเลยนะครับน้องลาปาน่ากดไหมนะครับจากที่เล่นดูนะฮะน้องลาปาเนี่ยผมให้ระดับกลางๆนะฮะสำหรับใครที่ ถ้าไม่มีตัว damage นะครับที่ดีๆเช่นถ้าไม่มีสกาเลตหรือสโนไวท์เนี่ยน้องลาปาสเนี่ยก็น่ากดอยู่นะแต่พูดถึงในรูปแบบของ damage นะครับถ้าเราแบบว่าเอ้ยเราไม่ได้อวยมันมีตัวอื่นแทนได้ไหมมีครับผมยังไงก็มีซึ่งน้องลาปาสถามว่ายิงแรงไหมมันแรงครับแต่ก็ถ้าเป็น damage ที่ไม่มีการ burst น้องลาปาสจะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะฮะเพราะว่า damage ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการ burst นะครับแถมไม่มี buff อะไรให้เพื่อนด้วยนะฮะนี่คือข้อเสียของน้องลาปาสเลยข้อดีคือเคลียร์มอนได้ไวนะครับสามารถเล่นผ่านด่านบอสได้อยู่ในค่อนข้างดีนะครับถ้าใครที่จะเอามาเล่นผ่านด่านบอสหรือเคลียร์ในรูปแบบของมอนเยอะๆนะครับน้องลาปาสถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ถือว่ากำลังดีครับแต่ถ้าให้เทียบกับสโนว์แล้วก็สกาเลตอันนี้อาจจะยังไม่ไหวเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่อวยเปิดเลยครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วน้องก็แรงอยู่แล้วในตัวของน้องเองถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับเรื่อง damage น้องก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ขี้เหร่เลยนะครับถือว่าแรงและอีกในหนึ่งนะฮะ skill น้องเท่มากครับ <laughs> นี่แหละที่ผมเปิดมาถึงน้องจะไม่แรงมากแต่ skill น้องโคตรเท่เลยว่ะอยากได้ <laughs> ระดับความคุ้มค่านะผมให้น้องลาปาสอยู่ที่ระดับกลางๆครับนะสำหรับใครที่ไม่มีตัว damage อย่างที่ผมบอกไปเปิดหาน้องลาปาสได้เลยไม่มีปัญหาครับน้องก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แรงนะฮะเล่นง่ายเช่นกันไม่ยุ่งยากครับเล่นน้องลาปาสสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์สักคนละหนึ่งทีด้วยนะฮะจะเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับใครที่จะเปิดน้องนะฮะก็ขอให้เปิดได้อย่างใจหวังครับอย่าหลุด rate แค่นั้นแหละวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าไปแล้ว <laughs>
ヒーローの登場だ。
โหล้อตามทำไมฮะลาปาส